อย่าไปหารักใครเลย รักมะม่วงดีกว่า
เอาเอาผู้ใดรักบอกว่า
ไอ้สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอนอัปรีชีวีอัปภาครากเหง้าผิดหวัง
ผมมาประวัติอันตราย ผมมันอันตราย คิดดีแล้วเหรอจะมาเล่นกับผม โอ้แม่สาวน้อยตรงนั้น ฉันมันอันตราย เข้ามาดีกว่า
กี่ทำอะไรโอ้กี่ทำอะไรเมื่อกี้
มึงไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมึงฟังกูว่าว่ามึงไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมึงพูดตามกูมึงไม่เห็นคือมึงไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
เป็นลูกตาสองข้างเลยนะ
ไม่ล็อกซี่กูล็อกซี่กูจะทำลายตัวเองแล้วล็อกซี่กู
ทำลายของหมาเลยสัส
เอื้อ อ่า อ่าไอ้นี่ก็จุกจังเลยเอ้ยอยู่นิ่งๆกูดึงไม่โดน กูไปแล้วกูไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมึงมาเลย
เฮ้ย
มึงร้องยังหมาไอ้สัส
กูเห็นเหี้ยอะไรกูเห็นเหี้ยอะไร อืม <laughs> เรารอดเลยเขาสับของเร็วเขาสับเร็วอ่ะโห ทำไม
นี่แหละนี่แหละเขาสับตีน
สับเร็วแบบนี้เนี่ย ไม่ได้สับตีนเขาสับของต่างหาก เอาละกันมาสับสับเอาชีวิตมันดับดับ
โอเค สับเป็นเงียนเลย
อืม อืมสับยังไงเลยแบบจะสับยังไงจะสับยังไง
สับหน้ามึงไงสัตว์
เฮ้ย เอ๊ะอะไร หน้านี้
อะไร
ตรงนั้นก็ตามแต่ ปิ้ว
กูจะไม่ลงอีกเกิดขึ้นในรักเด็ดขาด
มัด ปืน
กูจะได้
ยางยืด อย่า อย่า
ไอ้เราไม่เป็นเหี้ยอะไรแม่งห่อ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 
ให้ของกู มึงอยากยิงมันนะอย่ายิงมันตายนะควาดคิวกู จะป้อมทำไม ควาดคิวกู
สมน้ำหน้
ตามตามตาแน่เนี่ยตามกูมาดับเบิลโอตามกูมา ตามตามมาหน้าตามตามตาหน้าตามตามมานะ
ไปทำยังไงวะนั่น ฮะ ฮะ ให้มึงไหมอะ
ช่วยกูดิ
โอเคขอบคุณสำหรับสามร้อยบาทไปแล้ว
เป็นความผิดก็ก็เป็นความผิดของเรือตาใช่ใช่เป็นความผิดของเรือตา
เออใช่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 